สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมอยู่ผมไม้คุงนะอ่า วันนี้ผมจะมารีวิว ศูนย์จุดสิบสี่จุดศูนย์ Alpha Build หนึ่ง นะครับ Minecraft นั่นเอง มันออกมาแล้วนะครับ หลังจากที่คนเรียกร้องมันออกมานานมากนะครับ ก็ออกมาแล้วครับ ออกมาเมื่อวานมั้งผมก็จำไม่จะจำไม่ผิดนะครับ โอเคครับ เราไปดูของว่ามีของอะไรมาใหม่บ้างนะครับ ก็ มันก็มี เมนูใหม่นะครับ สา-สามารถปรับชีวิตรอดได้เลยนะ แล้วก็ รถไฟนะครับ กล่องเก็บของ dropper แล้วก็ ที เอ็น ที นะครับ แล้วก็มีแม่มดมา ก็ หลายคนคงรู้แล้วนะครับ มั้งนะ มีคนรอด้วยนะครับ มีคนคงไม่ได้ยินนะ แล้วก็มีกอง redstone มาเพิ่มนะครับ วอล redstone แล้วก็พวกอะไรต่างๆเยอะแยะนะครับ dropper ก็มานะครับ แล้วก็ dropper อะไรนะ แล้วก็ที่แขวนสำหรับเท่ๆก็มีนะ โอเค นะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบลืมกดไลค์ ใช่กดแชร์ ลืมกด Subscribe กันได้เลยนะครับ นะก็บ๊ายบายครับ see you again.